วันนี้มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดห้า มิตร ตัวนี้เป็นตัวกลางนะ ตัวรองท็อป เบนซินล้วน ปี สองพันสิบแปด ราคาหายจากป้ายแดงไปต้องบอกโคตรเยอะ ดูรอบๆคันก่อน อันนี้รถเพิ่งเข้า เฮ้ยเพิ่งเข้ามานี่สภาพสภาพ สภาพเอี่ยมเลยนะ นี่รถ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดอะไรเลยล้างล้างสีด้านนอกเฉยๆดูห้องเครื่องก่อน ดูสภาพรถเพิ่งเข้า นี่อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะเครื่องเงียบมากเลย นี่ดู น็อตไม่มีขยับ body คันนี้สวยมาก เนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ เครื่องเงียบมากเลย ประหยัดน้ำมันมากนะตัวนี้ ประหยัดน้ำมันน่าจะอยู่เราเอ่ออยู่ราวๆประมาณ สิบหก สิบเจ็ด โล อ่าสิบหก สิบเจ็ด โลต่อลิตรได้ อ่ามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สองจุด นี่ไฟหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ อ่ามีไฟ daytime เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจน แม็กเดิมแม็กเดิมไม่มีริ้วรอยเลยทั้งสี่ล้อเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อ อันนี้ยางยางติดรถมาเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนให้นะเพราะยางหมดสภาพแล้ว กระจกมองข้าง อ่ามีไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้ ดูรอบๆคันก่อน รับประกันเลยคันนี้บอดี้เกรด A ไม่มีชนอ่ะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้ รถวิ่งอยู่แสนหนึ่งปีสองพันสิบแปด ใช้งานไม่เยอะนะดูเม็ดอาร์ค เรียงสวยๆเลยทั้งสี่บานผมผมเช็คดูแล้ว มาดูด้านหลัง เนี่ย ซี เอช อาร์ เนี่ยเหมาะกับ อ่า ต้องบอกว่าเหมาะกับใช้งานได้ทุกที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นในเมืองต่างจังหวัด เพราะว่าในเมืองก็คล่องตัวดูรูปร่างมัน รูปร่างมันไม่ใหญ่เป็นรถ crossover นะแล้วก็สูงกว่ารถเก๋งนิดหน่อย ก็คือมันลุยได้มากกว่ากันน่ะ แล้วเป็นห้าประตูด้วยดูด้านหลัง มีสปอยเลอร์มาให้กล้องมองหลังมีมานะนี่กล้องมองหลัง แต่ว่าไม่มีเซ็นเซอร์หลังนี่พื้นที่เก็บของด้านหลัง ตัวนี้ไม่มี ล้ออะไหล่แล้วล้ออะไหล่ไม่มี อุปกรณ์มีมาให้ครบ นี่ ดู โครงสร้างด้านหลัง น็อตไม่มีแกะนะ คันนี้ body body A A บวกแล้วกันนะผมให้ A บวกเลย เหมาะกับใช้ คนในเมืองก็ดีนะในเมืองก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ เล็กกระทัดรัดคล่องแคล่วหาที่จอดง่าย และรถไม่อืดนะครับ รถ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นรถ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ประหยัดน้ำมันมาก คือถ้า ถ้าหารถที่เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยกันเนี่ยถ้าบอกว่าประหยัดน้ำมัน ซี เอส อาร์ ติดหนึ่งในนั้นอยู่แล้ว ดูโครงสร้าง บอดี้สวยแน่นอน นี่รถเพิ่งเข้ามา เบาะอาจจะมีรอยเลอะหน่อย นะเดี๋ยวอันนี้เก็บงาน แต่เบาะสภาพเบาะ สวยงามเลย เบาะตึงๆแน่นๆเลยไม่มีริ้วรอย ดู ภายใน ภายในก็สะอาดอยู่นะ หลังคงหลังคาไม่มีริ้วรอย ก็คือข้อเสียผมบอกข้อเสียของมันหน่อย ซี เอส อาร์ เนี่ยคือพื้น ห้องโดยสารนะ ถ้าตัวใหญ่ๆนั่งไม่สบายบอกก่อนเลย ถ้าตัวใหญ่นะ เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมสูงร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าหนักเกือบเก้าสิบโอ้ยไม่โฟกัสอ่ะ เออ มันจะนั่ง รู้สึกว่ามันไม่สบายนะแต่ว่าจริงๆนั่งเนี่ย ขาไม่ติดนะหัวไม่ติดแต่ว่าด้วยประตูเอ่อกระจกเนี่ย ด้วยกระจกที่มันแคบเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าห้องผู้โดยสารน่ะมันเล็กลง อันนี้คือความรู้สึกแต่ว่าถ้าลองนั่งและหลับตาดูเนี่ยลองนั่งหลับตานะเฮ้ยมันนั่งได้ นั่งได้โอเคนะ อ่าดูด้านหน้า สภาพด้านหน้า เบาะเป็นแบบธรรมดา เป็นเมนนวล กุญแจเป็นแบบธรรมดาดูพวงมาลัย multifunction อ่ามี cruise control ให้ cruise control มีมา มีหน้าจอกล้องถอยมีแอร์เป็นแบบออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้อ่ามีเบรกไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้ากันลื่นไถลเบรกโคลนมีมาให้นี่เลขไมล์ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสามกิโลอันนี้เลขไมล์แท้ รับประกันเลขไมล์แท้ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาท ราคาต้องบอกว่า ขายไปได้จนน่าใจหายอ่ะ ตอนนี้ขายอยู่ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหลือห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเอง ราคาหายไปแบบหายไปเยอะมาก ถ้าคนคนที่ขายเนี่ย ก็คง คงเสียใจอ่ะคงน้ำตาแทบเล็ดอ่ะ แต่ว่าคนซื้อนี่คุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคานะผมบอกได้เลยว่า ซี เอส อาร์ เป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆแต่บอกก่อนไม่เหมาะกับคนตัวใหญ่เออแต่คนตัวใหญ่ขับได้นะผมขึ้นไปนั่งผมขึ้นไปนั่งขับเองขับได้คนตัวใหญ่ขับได้แต่ว่านั่งด้านหลังเนี่ย อึดอัดบอกเลยว่านั่งด้านหลังอึดอัด ถ้าใครหาอยู่ รีบเลยนะเฮ้ยผมมีหลายคัน ตอนนี้ผมมี CHR เนี่ย มีอยู่ แปด คัน มีทั้งน้ำมันล้วน แล้วก็ไฮบริดนะไฮบริดผมมีแต่ตัวท็อปตัวไฮ ราคาไม่หนีกันนะหายจากป้ายแดงไปครึ่งนึงอะโอเค ถ้าสนใจโทร ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง มาโนชครับ